สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมมาที่บ้านโคกสวายฮะ ด้านหลังผมนะคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านโคกสวายที่นี้เขาเรียกว่า ตำบลท่าสว่างครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมอีกแล้วครับเมื่อวานก็เจอขนมจีนวันนี้ก็คงจะ หนีไม่พ้นขนมจีนเหมือนเดิมนะฮะคุณผู้ชมครับดูบรรยากาศ ท้องทุ่งไร่นาครับเนี่ยท้องทุ่งไร่นาที่ บ้านโคกสวายนะครับ ที่เขามีแบบ กรมชลประทานที่ดีนะคุณผู้ชมครับเนี่ยระบบน้ำระบบอะไรดี มันก็สามารถที่จะ ปลูก ข้าวเป็นนาปรังนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมมา กินขนมจีนครับที่บ้านโคกสวายดูนะฮะที่นี่ทางเป็นปากทางเข้าวัด สว่างธรรมครับเนี่ย บรรยากาศของบ้านๆอันนี้เป็นศาลาเก่าคุณผู้ชมได้ให้ดูศาลาเก่านะครับศาลาพักรถเก่าเนี่ยนี่เห็นไหม ศาลาพักรถเก่าเนี่ยอันนี้คือปากทางเข้าของหมู่บ้านนะครับ โคกสวายครับคุณผู้ชมครับบ้านโคกสวายนี่ป้ายหมู่บ้านยังเป็นป้ายเก่าอยู่เลยนะคุณผู้ชมดูดินี่คือป้ายเก่านะเนี่ย ให้ดูเนี่ยเห็นไหม บ้านโคกสวายเนี่ยเห็นไหมเป็น บ้านเป็นป้ายเก่าอยู่เลยนะฮะ ก็ ปากทางเข้าหมู่บ้านก็มีร้านเป็นซุ้ม อยู่ตรงนี้ เป็นซุ้มใหม่ ซึ่งวันนี้ก็มีคุณแจ็ค ลูกหลานเขาก็เปิดร้านก็เลยแวะมาดูว่า ขนมจีนของร้านของคุณแจ็คหรือร้านคุณแจ็คเขาทำเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามผมมาได้เลยครับ เนี่ยคุณผู้ชมครับ ทางนู้นเป็นบ้านโคกสวายทางนี้คือบ้านโคกเพชรตำบลท่าสว่างครับคือถ้าเข้าทางนี้เป็นหมู่บ้านโคกเพชรท่าสว่างครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูเนี่ยวันนี้เขามีอะไรกันบ้างนะครับไหนๆมาแล้วคุณผู้ชม นี่นะฮะ โอ้โหร้านใหม่ฮะคุณผู้ชมครับร้านใหม่เลย ร้านใหม่เอี่ยมอ่องครับคุณผู้ชม ก็มีหยุดด้วยนะนี่หยุดแล้วผมได้หยุดแล้วเนี่ย ป้ายหยุดแล้วผมหยุดแล้วนะเนี่ยอ่ะ มา ครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ที่เข้ามาทางหมู่บ้านก็จะเป็น ทางเข้าแบบโอ้โหสวยงามนะครับนี่เป็นร้านใหม่นะคุณผู้ชมครับมาตามคำขอคุณแจ็คขอมานะครับ ก็เปิดร้านใหม่ก็มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะมากมาย คุณผู้ชมที่อยากจะมาชิมมาได้ที่บ้านโคกสวายท่าสว่างได้เลยเดี๋ยวมาเยี่ยมเยียนแม่ค้ามีอะไรขายบ้างครับตามผมมาได้เลยครับ เนี่ยคุณผู้ชม ดูแม่ค้าซะก่อนดูแม่ค้าซะก่อนนี่ ได้จุลให้ชบเส้นคุณผู้ชมดูเนี่ย แม่ค้าเขากำลังทำอยู่ นี่อันนี้เรียกว่าเครปนะคุณผู้ชมครับ เนี่ยไม่ต้องไปถึงในตัวเมืองนะก็มีร้านเครปอยู่ที่บ้านโคกสวายนะครับเนี่ยแนะนำตัวเองหน่อยแม่ค้า
สวัสดีค่ะเคฟพรเนินนะคะ แม่ค้าชื่อมะปรางค่ะ
คุณมะปรางนะครับเนี่ยขายเครป จริงๆไม่ต้องเดินทางไปถึงสุรินทร์นะคุณผู้ชมมาที่นี่ก็มี เครปขายนะครับไม่ใช่แค่เครปก็มีหลายอย่าง
มีน้ำชงด้วย
มีน้ำชงมีอะไรด้วยเยอะแยะมากมายนะฮะเนี่ย คุณผู้ชมก็แวะมาที่นี่ได้เลยนะครับเนี่ยเริ่มต้นที่
ทุกอย่าง20ค่ะ
20คนนี้น่าคุ้นๆมากเลย นี่นะฮะ
สวัสดี FC ทุกท่านครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับวันนี้คุณพาผมมาทำไม
ตอนแรกว่าจะเป็นก้านกล้วยแต่วันนี้ได้สีแดงก่อน
แนะนำตัวเองเลยครับ
สวัสดีครับ FC พี่เนาะหนุ่มหรือ คุณนิรุตนะครับผม ทุกท่านรู้จักกันดี วันนี้พาพี่หนุ่มมา ชมเยี่ยมชมร้านเปิดใหม่นะครับอยู่ที่ พิกัดอยู่ที่บ้านโคกสวายนะฮะหมู่ที่ 18 ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ท่านใดที่ผ่าน
ร้านใหม่มี ร้านใหม่มีอะไรขายบ้างทั้งหมดเลยที่มี
ร้าน ออเดอร์ที่มีขายนะประจำร้านช่วงนี้ก็จะเป็น หลักก็จะเป็นเกี่ยวกับน้ำนะครับผมน้ำชงน้ำหวานกาแฟ โอเลี้ยงแล้วก็ ตามที่เห็นด้านหน้าเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็น ทางด้านขนมเครปญี่ปุ่น ที่แม่ค้ากำลัง ทำอยู่ตอนนี้นะครับผม
แล้วก็ได้ข่าวว่ามีขนมจีนด้วย
ขนมจีนจะอยู่โซนด้านโน้นครับส่วนขนมจีนนี่ก็เราก็ขายประจำแต่ว่า จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์มากกว่าครับเพราะว่าวันธรรมดา พ่อค้าก็ ไม่ขายก็จะ มีงานประจำทำอยู่ก็จะ นำมาขายในช่วงวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้
เดี๋ยวพาไปดู
แล้วก็จะมีลูกชิ้นทอดอยู่โซนด้านโน้นเดี๋ยวเราไปติดตามกัน
เดี๋ยวพา ไปชมครับ
อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านในร้านนะครับผม
ครับผมพาไปชม
ได้ครับ
หวานปกตินะคะ
พาไปดูขนมจีนนะครับแล้วก็ลูกชิ้นทอดทางฝั่งกันนี้นะที่คุณแจ็คบอกว่ามีเดี๋ยวไปดูฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูนะ มาเลยครับมาเลยครับ ว่าไปเลยลูกเพี้ย
ครับสวัสดีครับผม โซนตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับตอนนี้เรามีขนมจีนนะฮะ นะครับมีน้ำยา กะทินะครับผมแล้วก็ขนมจีนนะฮะท่านใดชอบทานขนมจีนก็แวะมา อุดหนุนกับผมได้นะครับร้านนี้
เป็น
เดี๋ยวมา
น้ำยา
ฟรีน่าจะอยู่เยอะดิ
จัดมาหนึ่งจานครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดู ว่า ขนมจีนของคุณแจ็คน่าทานขนาดไหนเดี๋ยวมา จัดมา ให้ชมหน่อยครับ
เค
นะฮะ
เดี๋ยวจะจัดขนมจีนให้ตอนนี้จะเป็น ลูกชิ้นทอดนะครับ
ลูกชิ้นทอด
คุณชอบ
เป็นลูกชิ้นทอด
ร้านของผมเองครับผม
อืม นี่
แวะมาอุดหนุน เยี่ยมชมกันได้นะ
เยี่ยมชิมและเยี่ยมชมได้
ชมได้ครับผม
อืม
นะ เดี๋ยวผมจะจัดขนมจีนให้คุณหนุ่ม
กอดกัน
หนึ่งถ้วยใหญ่ๆ
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
งูมันทับกัน โอ้งูมันเกาะกัน โอ้ครูพระมะม่วงเต็มบ้านเลย
ถึงแม้กะทิช่วงนี้จะแพงนะคุณผู้ชมมะพร้าวช่วงนี้แพงมากแต่ว่ากะทิก็เป็นน้ำยาสูตรเจ้มจนอยู่ทำเองอะฮะได้ไง
ไม่อัน
ใช่ขนมยา
ทำเอง
ทำเองครับ
ใครเป็นคนทำ
ให้น้าครับผมน้า
ให้น้ำโอ้น้ำเป็นคนทำดู นี่โอ้ดูกะทิฮะ มาธรรมดาที่ไหน
เนี่ย
อร่อยมาก
ขอบคุณครับ
โอ้นี่ FC ก็บอกอร่อยมากเลยฮะ เออ
FC บอกว่าอร่อยมากเลย
อันนี้คุณนมพิเศษนะครับผม
อืม ครับผมจัดมาให้เลยฮะ
มันเยอะเนี่ยเหรอ
อืม
อันนี้ไอ้มด โอ้ย
ก็จะมีลูกค้ามาประจำอย่างเงี้ยลูกค้า FC ครับ ประจำ
นะฮะนี่น้ำยาเรา
น้ำยามา
ข้นนะครับผม
โอ้สักคน
เจ้มจน
มันกับปูเดียวกันที่เอามาจาก
อืม
อบต
ส่วนผักเคียงอะไรอย่างงี้ก็ปลูกเองอะไรยังไงโอ้ นี่ฮะอย่าสั่นอย่างนั้นสิครับออกกล้องไม่เราต้องไม่ต้องมือสั่นขนาดนั้นครับ
กลัวกล้อง
เออไม่เกิดเยอรมันไม่มีเกะเหรอไม่มีเปะเหรอไปเอามาเปะก่อนนะ
ไม่มีเป๊ะแล้วผม กล้องคุณสั่นหรือเปล่า
<laughs> คุณไปเอามาเป๊ะสักมาเป๊กหนึ่งจะได้มือไม่สั่น เออ นี่ขนมจีน
มือคู่
เอาน้ำเพิ่มไหม
นี่ น้ำอะไร
น้ำยา
เอานึกว่าน้ำแดงน้ำเขียว นี่ นี่ฮะนี่นมจีนนมแจ็ค ครับ
เดี๋ยวเราไปนั่งรับประทานด้านโน้นนะครับผม
ครับเนี่ยไป
ไปเสิร์ฟคุณง้อนม
FC คืออะไรปีคือไก่ย่างฮะหรือไง
ใช่ครับผม อยู่ในห้างสุรินทร์พลาซ่า
อันนั้น ไก่ย่าง FC
FC จะนั่งกันนะครับผม
ใหญ่พอชื่อโคลนอย่างเนาะใหญ่
ครับผมก็เรียนเชิญนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆนะแวกแถวนี้
ร้านเปิดกี่โมง
ร้านเปิดตั้งแต่7 โมงนะครับผม 7 โมงครึ่งเนาะครับผมเราจะจัดร้านเสร็จก็ประมาณ7
7 โมงเช้า
โมงครึ่ง
ก็
ครับ
มาอุดหนุนได้จนถึงยันเย็น
มาอุดหนุนได้ครับผมก็ส่วนมาก ร้านประจำก็จะขายส่วนมากก็จะเป็นน้ำชงกาแฟ
ไปถึงกี่โมงกี่ยาม
ส่วนขนมจีนกับ5 โมงเย็นนะครับ
5 โมงเย็นก็ปิด มาอุดหนุนได้ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็เจอหนุ่มแจ็คอยู่นี่
ใช่ครับผมปกติก็เจอกันอยู่ที่
ขายขนมจีน
ในเมือง
ครับ
ครับผม ธนาคารสีเขียวเราเจอกัน
ครับผม
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับผม
ครับ
โอเคครับ แล้วก็ผมไม่ได้ใช้
ยังไงฝากร้านของคุณแจ็คด้วยนะครับเนี่ยนะฮะมาอุดหนุนกันได้ที่บ้าน
เรียนเชิญครับ
โคกสวาย
บ้านโคกสวาย
ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เป็นกำลังใจกับลุงแจ็คที่นี่ก็มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์และติดกับทางไงก็สะดวกสบายมันฝากไว้ด้วยครับฝากมาอุดหนุนด้วยเนาะ
อำเภอจังหวัดสุรินทร์
นะฮะฝากทุกท่านด้วยฮะขอบคุณครับ
ฝากทุกท่านด้วยครับผมแวะมาอุดหนุนที่ร้านของ ผมแจ็คสเปโร่ด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณครับผม